สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกมากนะคะ พวกเราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนค่ะ อากาศไม่ร้อน เย็นสบาย
อิสานเดนมาร์กมาแล้วค่ะ
ดอกไม้สวยจังเลย
จะไปซื้อขนมค่ะ วันนี้ไปซื้อขนมค่ะ แต่งตัวสวยอีกแล้ว ผมนี่ทำเองนะคะ ทรงผมนี่คือทำเองวันนี้จะขอสะพายกระเป๋าเหมือนแม่ด้วย มีเงินไหมในนั้นน่ะ มีเงินไหม มีเงินไหมน่ะ หนู มีเงินในกระเป๋าไหมคะ มีไหม มีเงินไม่มีเงินไม่สนใจ สวยอย่างเดียวค่ะปะ ปะ เนี่ยอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สวยแล้ว ไปไปไป วันนี้สองสาวนะคะ ก็ออกไอเดียกันค่ะว่าจะกินแต่สิ่งที่มีสีชมพูนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ฝนตกมากนะคะ เหมือนที่แอนย่าบอกกันเลยนะคะ พวกเราก็ไม่ได้ค่อยทำอะไรนะคะ นอกบ้านก็ฝนตกออกไปทำไม่ได้ วันนี้ก็เลยได้แต่ออกไปซื้อขนมมากินค่ะ แอนย่าวันนี้แอนย่ากินอะไรบ้างลูก
วันนี้แอนยากินไอติมค่ะ แล้วก็กินโดนัท แล้วก็กินน้ำผลไม้ด้วยนะคะ
โอเค น่ากินจังเลยค่ะ แล้วน้องฟายาล่ะคะ ชอบกินไอติมแล้วก็โดนัทไหมคะ
ชอบมากค่ะ โดนัทอร่อยมากค่ะ
ดีจังเลยค่ะ กินให้อร่อยนะคะเด็กๆ
แม่พูดคำว่าอร่อยได้ไหม อร่อย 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 ใคร
ก็นี่นะคะมาเตรียมกระเป๋าตังค์ให้ใหม่นะคะ ของฝา พอดีมีกระเป๋าตังค์ที่ไม่ได้ใช้อยู่มันก็ออกมาใช้ <laughs> ก็สรุปเลยได้กระเป๋าตังค์ใหม่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ที่ใช้ก็คือกระเป๋าใบนี้ฝาพกติดตัวไปด้วย เพราะว่ายังหากระเป๋าตังค์ใบนี้ไม่เจอนะคะ เมื่อเช้าก็เลยได้นี่กระเป๋าช้างนะคะ กระเป๋าช้างหน่อยจากคุณยาย <laughs> ก็เลยได้ ไม่ใช่กระเป๋าช้างแต่เป็นกระเป๋าไทย กระเป๋าจากบ้านเราจากเมืองไทยนะคะนี่ สไตล์ไทยๆนะคะ ส่วนวันนี้ก็ ค่อยยังชั่วนะคะ ค่อยยังชั่วเพราะว่าแกไปได้นี่ก็คือได้ใบเครือขอดก็คือใบขับขี่มาใหม่นะคะ ไม่ใช่ใบใหม่นะคะเป็นใบขับขี่ชั่วคราว ก็คือ ค่อยยังชั่วเลยค่ะ ได้ใบขับขี่ชั่วคราวมาแล้วก็คือไปไหนมาไหนไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกลัวตำรวจ ดักรอนะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นพะวงส่วนตัวจริงก็ทำแล้ววันนี้นะคะ โดยการใช้พาสปอร์ตนะคะ ตัวจริงเขาจะส่งมาให้ อีกประมาณ 14 วันนะคะ ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะที่ส่งกำลังใจกันมาเยอะเลยนะคะ ทั้งคำแนะนำว่าให้มนไปติดต่อดูกับเจ้าของร้านดูขอดูกล้องวงจรปิดนะคะ เมื่อเช้ามนก็ไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าตรงนั้นก็คือมุมกล้องมันจับไม่ถึงนะเขาบอกอย่างนี้นะคะ กล้องในร้านก็คือจะเห็นตรงแค่ที่ตรงที่ลูกค้ายืนจ่ายตังค์แล้วก็เดินออก แล้วพนักงานในร้านเขาก็น่ารักนะคะ เขาบอกว่าอีกหน่อยเจ้าของร้านมาหรือไม่ก็น่าจะพรุ่งนี้ถ้าเจ้าของร้านมาเขาก็จะถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดให้นะคะ แต่มุมตรงนั้นนะยังไงก็ไม่เห็นเขาบอกว่าเผื่อที่จะเห็นเวลาที่ฝาแกเดินออกจากร้านไปว่าในมือน่ะได้ถือกระเป๋าสตังค์ออกไปด้วยหรือเปล่านะคะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแวะเข้าไปถาม อีกทีว่า เห็นไหมนะคะ เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะคะ วันนี้แกก็กลับมาถึงบ้านก็ ดีขึ้นนะคะ ไม่เครียดเหมือนเมื่อวานแล้วค่ะ เพราะว่าบัตร ATM ก็จะได้ใหม่นะคะ ใบขับขี่ก็จะได้ใหม่ กระเป๋าตังค์ก็ได้ใหม่ ส่วนเงินที่หายก็ อย่างที่บอกค่ะ มันเอาคืนไม่ได้แล้วเราก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะคะ หลายคนก็จะเอาใบขับขี่ใส่ให้แก ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะมุนก็อยากจะมาตอบคำถามนะคะมนจำได้นานมาแล้วล่ะค่ะ มี FC ท่านหนึ่งถามกันเข้ามา หรือว่าพี่น้องคนหนึ่งถามเข้ามานะคะว่าถ้าน้องสาวมาอิสานฮอลแลนด์มาจะนอนกันที่ไหนนะคะ ก็ ตอนแรกมน <laughs> ก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะนอนกันยังไงนะคะ สรุปไปสรุปมาก็คือว่าเดี๋ยวมันจะยกห้องนอนให้น้องกับครอบครัวไปเลยนะคะ คือห้องนอนใหญ่นะคะ ก็เอ็ดดี้ มูน้องมูลิซ่าลูคัสก็คือเดี๋ยวจะจัดทำที่นอนให้นอนในห้องของพวกเรานะคะ ส่วนมนก็จะออกมานอนกับน้องไฟนะคะ ส่วนฟ้าเขาก็จะนอนตรงโซฟาก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวขอให้ไปนอนในห้องอัญญานะคะ เดี๋ยวอัญญาก็เข้ามานอนกับพวกเราก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละค่ะมนก็เลยอยากจะมาตอบคำถามนะคะ คือคำถามที่อยากจะตอบแล้วก็ค้างไว้นานแล้วไม่ได้ตอบนะคะ Yes, Naga. Kan du komme og sige hej?
Mm.
Sige hej.
Hej.
<laughs> Kamera. Hej.
Hej.
Hvordan gør de det?
Går det meget godt.
Ja, kan du smile i det?
ค่ะ แล้วก็ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ อันนี้แอนย่าออกไปเก็บอะไรอะลูก
ไปเก็บหอม
หอมสีอะไรลูก
สีม่วงแล้วก็สีขาว
แล้วก็สีขาวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สีม่วง สีขาว
เก็บหอมเสร็จก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ส่วนคนที่รับหน้าที่หั่นหอมก็คือแม่นะคะ เพราะว่าแอนย่าบอกว่าไม่หั่นนะคะ เพราะมันเป็นอะไรอะลูกแอนย่าถึงไม่หั่น
มันแสบตาค่ะ
แสบตาใช่ไหมคะ
แสบตาร้องไห้เลย
แสบตาร้องไห้เลย
โอเค เด็กๆไม่หั่นหอมนะคะ แม่ก็เลยต้องหั่นหอมนะคะ หอมวันนี้ก็จะมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีขาวค่ะ หลังจากที่หั่นหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของเห็ดนะคะ เห็ดที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ แอนย่านี่เห็ดแชมปิญองสีอะไรอะลูก
อันนี้คือเห็ดแชมปิญอง สีน้ำตาลค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ค่ะ เสร็จแล้วก็นำเห็ดมาล้างทำความสะอาดนะคะ ส่วนหน้าที่การหั่นเห็ดวันนี้มนก็จะมอบหน้าที่ให้แอนย่ากับฟายานะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเกิดปัญหาเรื่องการแบ่งเห็ดนิดหน่อยนะคะ แบ่งเห็ดไม่เท่ากันเท่าไหร่ แอนย่าอยากได้แต่เห็ดดอกใหญ่ ก็เลยให้น้องหั่นแต่ดอกเล็กๆนะคะ แต่น้องก็อยากจะหั่นดอกใหญ่บ้างนะคะ ก็เลยติดปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเคลียร์กันลงตัวแล้วค่ะ ส่วนเรื่องของการหั่นเห็ดนี่แอนย่าชำนาญนะคะ ก็คือหั่นจนคล่องแล้วนะคะ ส่วนน้องฟายานี่ก็คือมือใหม่หัดหั่นนะคะ หั่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่อยากจะหั่นมากนะคะ แม่พยายามอยากจะสอนแต่ฟายาเขาก็โชว์เก่งนะคะ บอกว่าหั่นเองได้นะเลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่ละค่ะ มีดที่ใช้ก็ไม่ค่อยคมนะคะ เป็นมีดที่แบบว่ามันไม่มีคมแล้วนะคะ ก็เลยให้น้องหั่นนะคะ
แอนยาชอบหั่นเห็ดนะคะ ชอบทำกับข้าวด้วยค่ะ
แล้วน้องฟายาล่ะคะ หนูชอบหั่นเห็ดไหมคะ
ชอบมากค่ะ หั่นเห็ดสนุกมากค่ะ
ค่ะดีจังเลยค่ะ ค่ะสำหรับสองสาวนะคะ จะชอบมากเวลาที่แม่ให้หั่นเห็ดหรือว่าหั่นผักต่างๆสำหรับการประกอบอาหารนะคะ แล้วตอนนี้นะคะแอนยาจะชอบมากขึ้นถ้าได้ผัดกับข้าวเองทำอาหารเองนะคะ ส่วนมือใหม่หัดหั่นวันนี้แม่จะสอนไม่ยอมให้สอนนะคะ แล้วพี่อัญญาเขาก็เลยออกไอเดียค่ะ สอนน้องให้หั่นเห็ดนะคะ ได้เยี่ยมมากๆเลยแม่เห็นแล้วยังอึ้งทึ่งในความคิดนะคะ แม่ยังคิดไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือการหั่นเห็ดค่อยๆให้มีรอยที่เห็ดนะคะ แล้วก็จะเว้นระยะห่างด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้น้องหั่นเห็ดตามรอยนั้น แล้วก็ทำให้น้องหั่นเห็ดได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะ การหั่นเห็ดวันนี้ก็เลยจบแบบ happy ending มากๆเลยค่ะ งานนี้แม่ก็ต้องขอชื่นชมแอนย่านะคะ อันนี้คือพี่แอนย่าเขาทำเป็นรอยให้นะ หนูก็หั่นตามรอยนี่นะคะโอ้ย หนูเพราะว่าน้องยังหั่นไม่เป็นเท่าไหร่ น้องมือใหม่พี่แอนย่าก็เลยหาวิธีนะคะ ให้น้องหั่นตามรอยนี่เห็น แอนยาแอนยา very good very good แอนยาเก่งมากเลยเนี่ย
And yeah, and yeah, and yeah.
โอ้ยน้องก็เป็นอย่างอีกเนาะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายน้องนี่ก็เนาะ
Må jeg gøre en?
อือฮะ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ได้แล้ว
ส่วนเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือเมนูสปาเกตตี้นะคะ เป็นสปาเกตตี้สีเขียวค่ะ ที่เห็นสีเขียวนี่ก็เพราะว่าเขาผสมผักโขมลงไปด้วยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ เด็กๆเห็นแล้วก็อยากกินขึ้นมาทันทีเลยนะคะ สีสันก็ดึงดูดตามากๆนะคะ วันนี้คนที่จะรับหน้าที่ผัดสปาเกตตี้ก็คือแอนย่านั่นเองนะ ยืน standby รอแล้วค่ะ แม่ก็ขอเป็นแค่ลูกมือนะคะ วันนี้การผัดเราก็จะเริ่มจากการใส่น้ำมันมะกอกลงไปในกระทะก่อนนะคะ แล้วก็นำหัวหอมลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยเห็ดแชมปิญองนะคะ ส่วนหน่อไม้ฝรั่งที่เห็นนี่ก็คือไม่เกี่ยวแต่อย่างใดนะคะ มันแค่อยากจะโชว์ให้เห็นว่าเรายังมีหน่อไม้ฝรั่งอยู่นะคะ เพราะว่าฝาเพิ่งไปเก็บมาจากสวนสดๆนั่นเองค่ะผัดผัดผัดให้หอมเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ตามด้วยรสดี1ก้อนนะคะ เป็นรสดีผักหรือว่ารสดีไก่หรือว่ารสอะไรก็ได้นะคะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้นั่นก็คือ skinke นะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเรียกว่าแฮมนะคะ แฮมหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เราซื้อแบบสำเร็จมานะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ แค่ 16 โคนนะคะวันนี้เราก็จะเอาเส้นลงไปผัดด้วยกันเลยนะคะ จะได้รสชาติที่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็กินคู่กับใบกระเพราฝรั่งหรือว่าบาซิลิกมแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
น่ากินมากคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
มันกินด้วยได้นะอันนี้นะบาซิลิขมนะ นี่แล้วก็ตักเลยค่ะ
Hedder det basilikum?
เนี่ยบาซิลิขม แล้วก็ตักม้วนๆ เนี่ย
Ryg.
แล้วก็กินค่ะ อ่าฮะ เย้ กินให้หมดเลย อินหมดที ว้าว The and yes.
Og Freja?
ฟ้าเย็บเมสแก เป็นยังไงฟ้าอร่อยไหม
Meget godt. Så. Dygtig.
Tak.
Du er også dygtig.
ทำอะไรกันลูก ทำอะไร
Hullerne.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮายาทำได้ไหม อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะคะ อันนี้เป็นที่ตัก นี่ขี้ตมจ้าขี้ตม ขี้ตมเขาก็ซิมีแนวตักออกแบบนี้นะคะ เป็นขี้โคลนนะคะ นี่ที่ตักโคลนนะคะ นี่มันต้อง ดันลงเพื่อที่จะหนีบเอาโคลนออก เอาโคลนออก โอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้มาช่วยน้องสิ อันนี้มาถือกล้องให้แม่ช่วยน้องสิแม่จะลองทำดู ดูซิแต่ก่อนนี้รูนี้ก็คือเต็มนะท่อตรงนี้นะแอนย่าทำหมดเลยเหรอ
Se.
ว้าว
Men der mangler lidt
ทีนี้ก็ระวังนะ
Der er kun en lille smule i bunden.
ทีนี้ก็ระวังเวลาเดินนะ แต่ก่อนมันมีขี้โคลนอยู่ตรงนี้ก็มันไม่ตกร่อง
Det er bunden, Det er bunden, der
แม่ถือกล้องให้หนู ระวังระวัง <laughs> ยังไง มันก็จะตักโคลนขึ้นมาแล้วก็ตามมันยาวไปทิ้งเลย โอเค ทิ้งออกไปทิ้งออกไป มันไม่ออก โอเคออกแล้ว เอาหนึ่งสองสาม อย่าพาสดินทิ้งเลยเอามือออกก่อนลูกแม่แม่ หนึ่งสอง ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อิสานเดนมาร์คนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ